คนทุกท่านครับ มื้อนี้สิมาตอบคอมเมนต์เขาเจ้าเพิ่นถามมานะครับว่า ทำไมคนลาวพม่าเขมรมาอยู่เมืองไทย แล้วมีเงินเก็บล่ะครับ ถ้าลำบากไม่อยู่บ้านเราล่ะครับว่าซั่นเนาะครับเนาะ พม่าลาวเขมร มาอยู่เมืองไทย ทำไมเขาถึงมีเงินเก็บว่าซั่น ผมก็เลยบอกว่ากันอยากรู้ก็ต้องไปถามเขาเอา ไปถาม คนลาวคนพม่าคนเขมรเบิ่งนะครับว่าเขามาอยู่เมืองไทยเป็นหยังเขามีเงินเก็บนะครับ เพราะว่าผมบ่เคย สนใจหรอกครับว่าผู้ใดสิอยู่เฮ็ดงานอยู่ประเทศใด เรื่องงานน่ะอยู่ไสก็เฮ็ดงานคือกันนะเพราะผมมันเป็นคนเฮ็ดงานเนาะอยู่ไสก็เฮ็ดงาน แล้วผมก็บ่เคยเว้าถึงเรื่องลำบากได้อยู่เกาหลีนี่ผมบ่ได้ว่าผมลำบากเด้ ผมว่าผมอยู่บ้านผมลำบากกว่าอยู่เกาหลีอีก อยู่เกาหลี งานมันก็พอเฮ็ดพอทำมันบ่ได้ลำบากปานนั้นหรอกครับพี่น้องครับ นะผมก็เจอคอมเมนต์แบบนี้มาตลอดนะ คนเฮ็ดคลิปจะรู้ดีนะครับ อยู่บ้านเราถ้าขยันถ้าประหยัดถ้าอดทน ยังไงก็มีเงินเก็บยังไงก็รวยอย่างประมาณนี้อย่างสินะ ก็คือกันนั่นแหละ แล้วคันผมสิถามขึ้นว่าเอาเราคนลาวคนพม่าคนเขมรเขาคือบ่อยู่ประเทศเขาล่ะ เขาคือบ่เฮ็ดงานอยู่บ้านเขา เขาประหยัดอดทนเขาขยันเขาก็บ่เลือกงานเขาก็รวยเด้เขาก็มีเงินเก็บได้คือกันจังซี่นะ ก็ประมาณนี้แหละก็คือกันนั่นแหละครับพี่น้องครับกับคนที่พวกผมมาเฮ็ดงานอยู่เกาหลี ผมก็บ่ได้ว่าลำบากบ่ลำบากเด้ พวกผมลำบากนี่ อาจจะลำบากอยู่ดอกบางคนก็ลำบากอีหลีแต่เขาก็อยู่ได้ผมก็อยู่ได้11ปีนี่เกาหลีนี่11ปีที่อยู่เกาหลีบ่ธรรมดาเด้ คันมันลำบากอีหลีผมกลับบ้านแล้วผมมาอยู่หยัง ผมสิส่วนลูกส่วนเมียผมมาเฮ็ดอีหยัง <laughs> อันนี้มาทั้งลูกทั้งเมียเนาะ นี่จังสิลูกสาวสอบมาอีกอยู่นี่จักสิมาได้บ่มาได้จักสิได้ สอบจังใดอยู่นี่ ยังอยากให้ลูกผมมาอยู่นี่เนี่ย มันก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง นะเว้าสู่ฟังเว้าก็เว้าคำเก่าหั่นล่ะ อยู่ไสมันก็เฮ็ดงานคือเก่าคนเฮามันอยู่ซื่อๆบ่ได้ดอกมันอยู่บ้านเฮาก็ผมก็บ่ได้ว่าผมสิ บ่มี ก็บ่ได้คิดว่าเจ้าของจะอดจะหยังเด้ อยู่บ้านมันก็เฮ็ดงานคือกันแต่ว่าค่าแรงมันต่างกันนะครับ อันนี้บ่ได้บูลลี่ค่าแรงบ้านเจ้าของเด้ คันแม่นบ้านเฮานี่ค่าแรงได้ครึ่งนึงของเกาหลีนี่โอ้ยผมสมาสิมา เกาหลีเขามื้อนึงเขาก็ได้หลายบาทเนาะเดือนนึงคิดเป็นเดือนนึงมันก็ได้เงินบ่น้อย เนี่ยผู้ลำบากเขาก็ลำบากอีหลีผู้ลำบากอีหลีเขาก็บ่อยู่เขากลับบ้านแล้ว แต่ว่าผมว่าพ่ออยู่งานอยู่เกาหลีนี่ พ่ออยู่พ่อเฮ็ดพ่อทำเงินเดือนก็ถือว่าคิดเป็นเดือนมันก็เดือนนึงมันก็ ห่วย มันธรรมดาเด้ ก็เลยอยู่ได้นะครับพี่น้อง 11 หนาวเลยเนี่ยผมเนี่ย นะ ผมก็บ่เคยไปว่าหยังผู้ใดดอกไผสิไปก็ไปไผสิมาก็มา ไผอยากมาก็มาบางคนก็ว่าโอ้ยไม่อยากไปครับเอาบ่อยากไปก็แล้วแต่เจ้าแล้วผมเว้าผมก็เว้าสำหรับคนที่เขาอยากมา ผมบ่อยากมาก็แล้วแต่ไผสิมาบ่มาแล้วผมบ่ได้ว่าผู้ใดเด้ คนก็พากันจมว่าเป็นหนี้เป็นสินอยากมานอกมาหน้านู่นนี่นั่น คันมี ความสามารถที่จะ มาได้ก็มานะอายุพอสอบก็สอบมาผมก็แนะนำให้สอบมาเด้ผมก็บ่ได้แนะนำมาแบบวิธีอื่นเด้ ก็แล้วแต่ไผสิตัดสินใจมาแบบใดจังซี่นะครับผมก็บ่เคยไปเปรียบเทียบกับคนประเทศอื่นดอกคนประเทศอื่นเขามาอยู่เมืองไทยเขาร่ำเขารวยเขามีเงินมีทองก็ดีใจนำเขาล่ะบ่ได้ว่าไผดอก จักสิไปว่าอีหยังผู้ใดนะแต่ว่าคันคนมาเฮ็ดงานเมืองนอกนี่เอาโลด ไม่อยู่บ้านบ้านเราก็มีงานเยอะแยะนู่นนี่นั่นเว้าไปสารพัดนั่นล่ะ แต่ว่าผมก็บ่ได้หัวซาดอกว่า <laughs> ย่างปลาหมึกครับพี่น้อง ปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลยหนวดปลาหมึกครับ เอ้ยเนาะครับเนาะเทิงสิกี้เขาท่าไข่มื้อนี้ ลูกชายกับลูกสาวสิมาหานะครับหนาวแล้วเกาหลีก็ได้เด้อพี่น้องเด้อก็คอมเมนต์ก็ตอบได้ซ้ำนี้แหละผมก็เว้าคำเก่าผมมันล่ะ นะมาเพราะว่าค่าแรงเขามันดีเกาหลีน่ะเดือนนึงก็ได้หลายบาทเนาะ ผมเฮ็ดอยู่บ้านเฮานี่3 เดือนผมก็บ่ได้ซ้ำเกาหลีเดือนนึงเว้าซื่อๆซ้ำนี่ล่ะ ก็แล้วแต่ผู้ใดสิคิดจังใดนั่นเถาะผมก็บ่ได้ว่าผู้ใดดอกนะครับบ่เคยไปเว้าให้ผู้ใดบ่เคยไปบูลลี่ผู้ใดแต่คอมเมนต์ผมยังบ่ค่อยไปคอมเมนต์หยังผู้ใดเพราะว่าผมย้านคนเขาอาจจะบ่ชอบในคอมเมนต์เฮาจังซี่นะแต่ว่าผมก็เคารพทุกคอมเมนต์เคารพทุกความคิดเห็นนั่นล่ะแต่ถ้าผู้ใดคอมเมนต์บ่สุภาพมากอะผมก็บล็อกแค่นั้นล่ะบ่ได้มีอีหยัง <laughs> นะครับเด้อมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับถ้าว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์ได้ครับสำหรับผู้ใดอยากมาเฮ็ดงานเกาหลีผมก็ยังแนะนำให้สอบมาคือเก่าอายุ 18-39 ปี นะครับบ่มีโรคบ่มีภัยบ่มีคดีบ่ได้มีประวัติอาชญากรรมบ่มีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนี่ก็สามารถที่จะสอบมาเกาหลีใต้ได้นะครับเด้อค่าแรงเขาดีไปติดตามเพจ EP Thailand นะครับนะว่าเขาเจ้ามากันแบบใดสอบแบบใดนะครับเด้อผมก็บ่ค่อยอยากบอกแล้วครับซุมื้อนี้นะครับเนาะมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับอุ้ย เบิ่ง หนาว <laughs> หนาวตอนนี้น่าจะ1 องศาครับพี่น้องหนาวแห้งแล้วครับผม